นี่เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับพื้นที่หมู่สี่ ที่เขาบอกว่า น้ำประปาหมู่บ้านบางวันก็ขุ่นบางวันก็มีกลิ่นเหม็นคาวเวลาอาบเนี่ยเรียกว่าตัวตามเนื้อตามตัวก็จะคันยิ่งไปกว่านั้นใช้อุปโภคบริโภคนี่แทบไม่ได้เลยนะครับต้องแก้ปัญหาด้วยการซื้อน้ำมาดื่มและก็ซื้อสารส้มมาแกว่งให้น้ำใสเพื่อใช้ซักเสื้อผ้าและก็ล้างจาน ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนี่นะฮะในพื้นที่ตำบลเพียรามอำเภอเมืองสุรินทร์นี่นะครับบอกว่าประสบปัญหาเรื่องของน้ำประปาหมู่บ้านมานานแสนนานเลยนะครับบางวันก็มีตะกอนโคลนส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับก็ขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงมาตรวจสอบหน่อยนะฮะเขาเดือดร้อนจริงๆนะครับมันเป็นเฉพาะหมู่บ้านนี้หรืออย่างไรฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะไปตรวจสอบด้วยนะครับ